เพราะว่าเห็นแล้วว่าไอ้นี่มันหลอกฉันอะไรอย่างนี้แล้วก็เลย เลยวิ่งห่วงลำบาก
ใช่ เป็นนักบิน
ไม่เลยครับ
ไม่หรอกนะ
ก็ยังไงต่อคือตอนนี้เราคือเราไม่สอบ เราต้องคือ
ยังไม่ได้เข้าฉากด้วยกันเลย
ปีนี้เราต้องจบปริญญานะ
ครับเพราะว่าถ่ายเพิ่งจะถ่ายไปประมาณ 3 คิว 4 คิวเอง
อะไรก็ได้อะไรก็ได้ เพื่อที่เราจะไปสอบเข้าค่ายสอบเข้านักบินกัน
ของผมนะ อ๋อ ก็พี่ไก่น่ารักครับก็อบอุ่นดีครับซึ่งมันก็ดีใจที่พี่ไก่ไว้วางใจ
แต่ยังไม่มั่นใจว่าจะได้หรือเปล่านะยังไม่รับปากเลยว่าจะต้องได้แน่นอนแต่ว่าจะสอบเข้าจะทำจะพยายามเพราะว่าอยากเป็นนักบินจริงๆ
ที่ให้ผมมาเล่นละครตรงนี้
ถ้าไม่ได้เป็นสถาปนิกก็จะเป็นนักบิน
ก็ด้วยครับแต่เอาจริงๆก็คือแบบกับทุกบทบาทที่มันต้องมานั่งนับหนึ่งใหม่ทุกบทบาทคือไม่ได้ว่าจะมาเก่งอยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็ต้องมานั่งค่อยๆศึกษาหลายบทบาทกันไป
ขอบคุณมากที่มองเป็นผู้หญิง ไม่มีใครมองเป็นผู้หญิงมานานมากแล้ว แล้วก็ยังไงอ่ะ
สำหรับอันนี้จะดูสบายกว่าก่อนหน้านี้แต่ก็มันจะมียากในบางมุมของมันที่แบบว่าเราต้องปรับตัวเราอะไรเงี้ยซึ่งแบบตอนแรกเราจะเข้าใจว่ามันร้าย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 อะไรเงี้ยครับเพราะเราเคยเล่นร้ายมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันไม่ได้ร้ายขนาดนั้นคือแบบ
ลำบากถ้าสมมติเราทำได้เราทำ
มันจะแบบขี้วีนขี้วีนอย่างเดียวอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า
ได้ก็ น่าจะไม่ลำบาก
เอาใจตัวเองอะอารมณ์นั้น
มันต้องใช้ความสามารถเยอะ
ซึ่งก็ต้องมานั่ง จับดูโดยได้พี่หนุ่ม
ไม่ชอบ เพราะว่า
ผู้กำกับคอยช่วยเหลือคุณครูครับ
เพิ่งจะเข้าปีหนึ่งเพิ่งจะเข้ามหาลัยได้ไง
เกือบครับก็แล้วแต่ครับ
ดูแบบ
อืม
มีแบบ
อ๋อได้มันมีเวลามันมีเวลาอ๋อ
ไปจัดการเรื่องการ
มันมีเวลาอยู่ครับมันยังพอมีเวลาได้แบบพักผ่อนบ้างเพราะละครไทยอย่างของผู้ใหญ่ลีกับนางมานี่ก็จันทร์ถึงพุธเขาก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะซึ่งแบบว่าอย่างมากก็จันทร์อังคารหรือไม่ก็อังคารพุธแล้วแต่อะไรเงี้ย ซึ่งอย่าอีกเรื่องหนึ่งพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จริงแต่ก็คือก็ไม่ได้ใช้ทุกวันเช่นกัน ก็จะมีเวลาให้ทำอย่างอื่นบ้าง
อันนี้ยังไม่ได้
อ๋อแค่สองเรื่องก็จะตายแล้วครับเอาแค่นี้ก็จะตายแล้วครับเพราะว่า
เหมือนกับว่ารับงานเยอะนิดนึงด้วย
ด้วยครับผมกลัวว่าถ้าหลายๆเรื่องแล้วผมจะงงนะฮะ
ไม่มีเวลาพักผ่อนด้วย
ใช่ใช่
ให้พี่ตุ้ยฝากละครเรื่องนี้ด้วย
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับผู้ใหญ่ลีกับนางมานะครับกับครั้งแรกที่ได้มารับใช้พี่ไก่นะครับผมแล้วก็ อยากให้ไปดูบทบาทอีกหนึ่งบทบาทที่ไม่ซ้ำกับที่เคยเล่นมานะฮะอยากให้ลองดูกันดูแล้วก็วิจารณ์กันดูแล้วกันขอบคุณมากครับ
อยากให้ชีวิตมันมีครื้นเครงอะไรบ้าง เหงาเหงาก็ไม่มีใครเข้ามาก็เลยมีความรู้สึกว่าก็คิดไปเองว่าแกล้งพ่อแล้วกันว่ามีอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีแล้วมันก็ไม่มี
ยอด
ก็เนี่ยเข้ามามหาลัย ปีจะเทอม
เดี๋ยวมาตาลีใส่ผมนะพี่โอ
ตอนเข้ามหาลัยเนี่ยพวกพี่เขาแสดงไงเขาจะแบบที่มันไหนปีแก้วเงี้ยเขาจะแบบเนี่ยนะ เข้ามหาลัยอ่ะไม่รอดหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีแฟนเข้ามาเทอมหนึ่งหมดไปแล้วเนี่ยจะเทอมสองจะจบปีหนึ่งแล้วยังไม่มีใครมาเลย พี่ก็แบบพูดเหรอ ไหนละอะไร แต่เราก็ไม่ได้
ไปกัน
สวัสดีค่ะ
ตามชุดได้ครับ
เราก็ไม่ได้แบบซีเรียสว่าใครจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มีแอบน้อยเนื้อต่ำใจเลยนิดนึง ทำไมอ่ะเราก็เป็นเด็กดีนะเราก็เป็นคนแบบไม่
อะไรมีอะไร
เจอกัน12อะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็เหมือนว่าเราเข้าใจนะ คือ เรื่องแบบนี้มันก็ ไม่มีจังหวะมันก็ยังไม่มาแต่ว่าเราก็ไม่ได้รีบเร่งเรานะคนที่เขามาชอบคนไม่ชอบกลับก็ไม่มี ไม่มี ไม่มี มีแต่ไปจีบเขาเฉยๆ เอชอบพี่บอกเอชอบ ก็ไปชอบเขา เพราะว่าเขากลัวเรามาเตะก้านคอ
ใช่ใช่ใช่
เขาบอกเราเดินโฮฮาโฮฮาอยู่นี้จะมาจีบพี่หรือจะมาเตะก้านคอนะ ก็เลย ก็เลยตัดใจไม่เอาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็บอกไปเรียนดีกว่า
ได้
แต่งตัวล่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ ถ้าอยู่ มันมีอยู่หอหมายถึงว่าถ้าไปเรียนก็คือจะเป็นถ้าสมมติอยู่ที่หออยู่ที่บ้านหรือที่หอจะไม่มีก็จะเป็นตีบอลเสื้อยืด
ได้แล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เราไม่ถูกอ่ะคืออะไรอ่ะ ก็งงว่าอึ้ง